สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Gshock by Gzap ครับผม กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับ Gshock by Gzap Channel ครับผมนี่วันนี้ผมเอา Special Item เลยนะครับ มา Unboxing แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูครับ ต้องบอกว่าน่าติดตามสุดๆ บอกได้คำเดียวเลยว่าน่าติดตามสุดๆนะครับ เห็นกล่องแล้วใช่ไหมครับ นี่มันคือ Gshock frogman ครับ ส่วนมันจะเป็น Gshock frogman ในรุ่นไหนนั้น อยากให้เพื่อนๆติดตามชมให้ดีครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็น Limited Edition ที่ หลายคนนะครับจับตามองมากๆนะครับด้วยความ Exclusive แล้วก็ความสวยงามของเขานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนไปชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ด้วยนะครับ รวมถึง Subscribe Channel ของเราไว้ด้วย และกดกระดิ่งติดตามไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครับ ที่สำคัญจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยในการทำคลิปใหม่ๆไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบนี้ หรือติดตามกันแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น ไม่เป็นที่ต้องรีรอ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าวันนี้จะพิเศษขนาดไหนอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ไหมไปชมกันเลยครับ โอเคครับผม กลับมาแล้วครับ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมเอาไอเทมสุดพิเศษมากๆเลยที่อยู่ในซีรีส์ frogman ครับ Gshock frogman นี่มาให้ เพื่อนๆได้ชมกัน เพราะมันพิเศษเพราะอะไรครับผมบอกจริงว่าตัวนี้อยู่ในกระแสมากๆนะ ตั้งแต่มีวิดีโอโปรโมท teaser หรือว่ามีภาพหลุดออกมาเนี่ยเป็นกระแสมากๆสำหรับเจ้า frogman ตัวนี้ฮะ เห็นกล่องแล้วพอเดาออกไหมครับ กล่องเขาเป็นตัว Master of G เลยนะ นี่เป็นกล่องแบบหนาๆใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยสกรีน Gshock กับ frogman นะครับเป็นสีแบบเหลือบๆนิดนึงฮะ สีเหลือบๆสว่างๆนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับเพื่อนๆนี่ มาดูกันเลยครับทำไมผมถึงต้องบอกว่าหลายคนรอคอยมากๆเจ้านี่นะฮะเปิดมาเราก็จะเจอนะครับซีรีส์ frogman ที่เอามาทำเจ้ารุ่นนี้เนี่ยนะครับอยู่ในซีรีส์ของ New frogman ใหม่ล่าสุดนะครับภายใต้รหัสชื่อรุ่นว่า GWF-A1000 ครับผมก็คือซีรีส์ frogman ที่เป็นตัวระบบอนาล็อกตัวนี้แหละนะครับตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกเมื่อปี 2020 นี่แหละนะครับก็จะมีโปสการ์ดแนะนำมาเลยนะครับว่ารุ่นนี้ frogman ตัวนี้โดดเด่นยังไงมี shock resist นะครับกันแรงกระแทกกันน้ำในระดับ ISO 200 เมตรนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าระดับคนที่เป็นมาตรฐานการดำน้ำของคนทั่วไปที่ดำน้ำรู้ดีนะครับแล้วก็สมาร์ทโฟนลิงก์เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ LED light นะครับดูกราฟระดับน้ำขึ้นลงได้นะครับมีโหมดในการดำน้ำด้วยเห็นไหมฮะนี่ก็ไม่ธรรมดานะแล้วก็มีระบบ multiband sync ในการตั้งเวลาด้วยนะครับนี่คือจุดเด่นของเขาเลยรุ่นนี้นะครับผมมีเขาเรียกว่า unboxing และรีวิวให้ดูในรุ่นปกติแล้วนะฮะคลิปนี้เลย ก็ไปติดตามชมรายละเอียดเบื้องต้นได้ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันหรือรายละเอียดต่างๆผมลงไว้ในนั้นเยอะวันนี้เราจะมาดูกันว่าเจ้า Limited Edition ที่น่าติดตามรุ่นนี้มันคือตัวไหนฮะ แกะมาเราก็จะเจอกับกล่องครับ นี่ ดูกล่องนิดนึงครับเพื่อนๆ พอจะเดาออกยัง มันคือ Frogman ในซีรีส์ที่เป็นสี rainbow ครับ GWFA 1000 ในซีรีส์ที่เป็น Rainbow Edition ครับ แต่มันมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะ รีวิวเพื่อนๆดูวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่า background ให้ฟังนะครับ ก็เจ้านี่นะครับผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นซีรีส์ Frogman นะครับที่อยู่ภายใต้รหัสชื่อ GWF-A1000BRT-1A ครับผมเป็น Limited Edition ตัวล่าสุดในซีรีส์ Frogman รุ่นล่าสุด 2020 เช่นเดียวกันนะครับ ที่ทำออกมาเป็นสีแบบ Rainbow Edition แบบนี้เห็นไหมครับ ตัวกล่องสวยงามมากครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคู่มือของเขานะครับ เช่นเคยฮะผมขอไม่อนุญาตไม่ลงรายละเอียดในส่วนของคู่มือแล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก่อนที่จะไปชมพระเอกของเราผมต้องขออนุญาตอธิบายฟังนิดนึงว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย inspiration ของเขานะครับมาจากสัตว์ประเภทกบหรือคางคกเนี่ยฮะ นะครับก็ประเภทเดียวกันนี่แหละนะครับก็จะมีสายพันธุ์ที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าหน้าตาก็จะคล้ายๆกันเนาะนะครับแล้วก็เจ้าสัตว์ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าสีของเขาที่เป็นสี rainbow ครับเพื่อนๆ เจ้าสัตว์ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นcolorful นะครับ Borneo Rainbow Toad นะครับก็ถ้าเป็นฝรั่งนะครับก็จะอยู่ในสัตว์จำพวกของคางคกสีรุ้งนะครับ นะครับซึ่งสีของเขาเนี่ยจะเป็นสีแบบประกายรุ้งแบบนี้เลย ซึ่งเป็นสัตว์หายากมากๆนะครับเป็นสัตว์ในตระกูลที่หายากมากๆพิเศษมากๆนะครับก็เลยเป็น inspiration ในการมาทำ Frogman เรือนนี้นะครับนะสัตว์ในตระกูลเดียวกันเอามาออกแบบเป็นเจ้า Frogman เรือนล่าสุดครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับนี่ตัวกล่องของเขาเห็นไหมดีไซน์ออกมาให้เป็นสีเขียวธรรมชาตินะครับฝากล่องมีลักษณะลวดลายนะครับคล้ายๆสัตว์ในตระกูลกบและคางคกเห็นไหมฮะแต่ว่าเป็นสีรุ้งเลยเห็นไหมครับนี่ Frogman ตัวนี้ขออนุญาตเปิดมาฮะเปิดมาข้างในนะครับเราก็จะเจอกับพระเอกของเรานะครับกล่องด้านในนะครับมีสีสันหลากหลายจริงๆนะกล่องด้านในเป็นสีส้มสกรีนว่า G-Shock Frogman เห็นไหมครับนี่สีสันวิ่งวังมากเรามาดูพระเอกของเราเลยดีกว่าครับเพื่อนๆครับ ขออนุญาตครับนี่นะฮะ ตัวกล่องด้านในไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นกล่องสีดำนะครับตัดกับสีสันที่หลากหลายนะครับนี่ผมขออนุญาตวางก่อนตรงนี้นะครับ นะครับ ก็คราวนี้เรามาดูพระเอกของเราครับเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆดูครับ นี่คือ Frogman นะครับภายใต้รหัสชื่อรุ่นว่า GWF-A1000BRT เห็นไหมครับสวยงามไหมครับเพื่อนๆ เป็นซีรีส์ Frogman ที่มี Inspiration ทำมาเป็นสี rainbow นะครับที่ทำมาจาก inspire สัตว์จริงๆนะในตระกูลกบและคางคกเนี่ยนะครับที่เป็นสัตว์หายากที่เป็นสีรุ้งแบบนี้เลยนะครับ ว้าว First impression เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ คือพอมองแว็บแรกแล้วสีสันเตะตามากเพื่อนๆ มองผ่านกล้องนะ เนื่องจากแสงในสตูดิโอนะครับค่อนข้างสว่างนะครับ ในสตูแสงไฟค่อนข้างสว่าง อาจจะเห็นไม่ชัดว่าวิ้งวังขนาดไหนนะครับ แต่ผมจะพยายามเนี่ยฮะ เอียงๆให้เพื่อนๆดูชัดเลยครับว่าสีของเขานี่ rainbow จริงๆครับ สีสัน คือสีตัวจริงสวยมากครับเพื่อนๆ ขออนุญาตถอดหมอนก่อนนะครับ นี่ นะครับ นี่เมื่อกี้ผมได้พูดถึงรหัสชื่อรุ่นไปแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ มันคือ GWF-A1000BRT-1 ADR นะครับ Inspiration มาจากสี rainbow จากเจ้าสัตว์ประเภทกบกับคางคกนี่ฮะ อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังตอนแรกนะครับ มาดูดีไซน์ภาพรวมดีกว่าครับเพื่อนๆฮะ ดูหน้าเรือนครับเพื่อนๆ แน่นอนว่า Inspiration ก็มาจากสี rainbow ของเจ้ากบหรือเจ้าคางคกตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงดีไซน์ออกมาให้มีสีสันหลากหลายอย่างนี้ ตัวเคสรอบๆตรงนี้นะครับที่เป็นโลหะเนี่ยนะครับได้มีการทำเขาเรียกว่า แกะลงไปให้เป็นร่องรอยนะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้ สลักลงไปแกะลงไปให้เป็นร่องรอย เห็นไหมครับ เป็นจุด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 รอบๆเลย แล้วมีการเคลือบไอออนนะครับ เคลือบ IP ที่เป็นสีพิเศษที่เป็นสีรุ้งนะครับ ซึ่งขับออกมาได้สีแตกต่างกันรอบตัวเรือนรอบๆตรงนี้เลยนะครับทำให้แสดงออกถึงเจ้าตัว คางคกหรือกบสีรุ้งตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็มีสีที่เป็นเขาเรียกว่า unique โดยเฉพาะของเขาเลยเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมครับ มองมุมหนึ่งได้สีเหลืองหรือสีทองเรืองรองออกมาเลย มองมุมหนึ่งได้สีม่วงหรือสีฟ้านะครับ แล้วก็สีเขียว metallic ใสๆเห็นไหม นะครับ แล้วก็มีวัสดุใสๆที่ครอบตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุโพลีเทนนะครับ ผสมนะครับ ออกมาเป็นโทนสีใสนะครับ ซึ่งบ่งบอกถึงเขาเรียกว่าถิ่นที่อยู่ของเจ้าตัวคางคกหรือกบตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ออกมาเป็นใสๆเคลือบไว้อีก เพื่อให้เห็น texture ตัว steel หรือว่าตัวโลหะที่อยู่ใต้ตรงนี้ชัดมากขึ้น ตัวหน้าเรือนด้านในครับ ก็ออกแบบเป็นสีรุ้งหรือว่า rainbow เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะ ตัววงด้านในเห็นไหมครับเพื่อนๆ ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นชัดมากว่ามันวาววแวบๆเลย ผมดูตัวนี้ผมจะเห็นชัดมากนะครับ เพื่อนๆดูผ่านจอเห็นไหมครับ ตรง World Time ด้านล่างเนี่ยนะครับ จะมีสีเขียวสีม่วงนะครับ สีฟ้าสีน้ำเงิน metallic คือใสๆตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รอบๆหน้าปัดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มเองก็ตามแต่ทั้งเข็มชั่วโมง เข็มนาที เข็มวินาที จะมีสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวที่แตกต่างกันเลยเห็นไหมครับ แล้วหน้าปัดเนี่ยจะดีไซน์ออกมาแม้กระทั่งตัวบอกวันที่เห็นไหมครับ ตัวบอกวันที่เนี่ย โทษทีครับ ผมขออนุญาตจับโฟกัสนี้ ตัวบอกวันที่นะครับ ที่เป็นเลข 24 เนี่ยเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสี colorful เหมือนกันนะ นี่ รวมถึงตัวหนังสือที่เป็นสกรีน G-Shock ตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับ โดดเด่นเลยทีเดียวคราวนี้มาดูสายครับผมตัวสายดีไซน์เป็นสีดำนะครับเพื่อให้เขาเรียกว่า texture ตัดกับตัวเรือนตรงนี้นะครับแล้วก็สกรีนตรงนี้เป็น Tough Solar ที่เป็นออกสีชมพูอ่อนๆเรืองๆนะครับด้านสายสั้นเช่นเดียวกันครับสกรีน multiband ซิกแล้วก็เป็นสีเขียวนะครับตัวรัดสายตรงนี้เป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวตะขอตรงนี้เป็นสี rose gold ครับเป็นโลหะสี rose gold ปุ่มตรงด้านข้างครับเพื่อนๆฮะมาดูนิดหนึ่งปุ่มตรงด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นปุ่มสีส้มๆนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับรวมถึงหมุดตรงนี้เนี่ยเป็นสี rose gold ครับผม เป็นสี rose gold ฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับก็เป็นปุ่มกดสี rose gold เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ นะครับก็เรียกได้ว่าดีไซน์การออกแบบให้ดูอีกครั้งหนึ่งยาวๆครับเป็นไงครับ เรียกได้ว่าดีไซน์การออกแบบนะทั้งตัวกล่องและตัวนาฬิกาเนี่ยมีความเข้ากันมากๆเพื่อนๆและที่สำคัญที่สุดออกแบบให้ตรงกับคอนเซปต์ของเจ้าสัตว์ที่ Frogman รุ่นนี้นำมาทำมากๆเลยทีเดียวครับมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังผมต้องบอกว่าเป็นจุดหนึ่งที่พิเศษนะฮะพิเศษยังไงครับเพื่อนสังเกตดูโลโก้ครับ โลโก้เนี่ยเป็นโลโก้ประจำของรุ่น GWF-A1000 ใช่ไหมครับซึ่งถ้าในรุ่นปกติโลโก้เขาจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆผมขึ้นภาพไปดูเห็นไหมฮะข้างๆกันเห็นไหม เพื่อนๆสังเกตไหมว่ากบถือเข็มเนี่ย นะครับกบถือเข็มนาฬิกาเนี่ยนะครับมันจะเป็นกบคนละแบบเห็นไหมเห็นไหมครับ มันจะเป็นกบที่ไม่มีจุดครับแต่เจ้า Frogman ตัวนี้ในรุ่นพิเศษเนี่ยตัว Frogman หรือว่าตัวกบสัญลักษณ์ข้างหลังเนี่ยมันจะมีจุดๆเห็นไหมครับที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงเจ้ากบชนิดพิเศษที่เป็นกบสีรุ้งหรือว่าคางคกหรือกบสีรุ้งตรงนี้เห็นไหมครับเห็นไหม นี่เป็นจุดๆเลยเห็นไหมครับบ่งบอกถึงเจ้าสัตว์ตัวที่เจ้าตัว Casio G-Shock Frogman รุ่นนี้เนี่ยเอามาทำเลยเห็นไหม นี่เป็นจุดกิมมิคเล็กๆนะครับที่ใส่เข้ามาในรุ่นนี้นะครับให้เห็นว่ามีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะที่เป็นสัญลักษณ์กบถือเข็มนะครับแล้วก็มีความแตกต่างเห็นไหมฮะมีจุดๆๆๆแสดงถึงเจ้าตัวตนของเจ้าตัวนี้เลยนะครับนี่ชัดเจนเลยนะครับพื้นด้านหลังใต้สายเป็นสีดำหมดเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสวยไหมครับขนาดหน้าเรือนของรุ่นนี้ครับนี่ฮะผมขึ้นให้ดูฮะก็ค่อนข้างแน่นอนว่า Frogman เนี่ยขนาดหน้าเรือนเขาจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวสายของเขาจะมีความยาวหน่อยเพราะว่าต้องเอาไปใช้งานร่วมกับ wetsuit นะครับเวลาเราใส่ชุดดำน้ำนะครับกระจกตัวนี้เป็น sapphire นะครับที่เคลือบกันแสงสะท้อนมาแล้วนะครับเวลาเราดูนะครับในลักษณะของแสงสะท้อนจะสังเกตไหมฮะมันยังมองเห็นหน้าจอที่ชัดเจนแม้กระทั่งจะโดนไฟหรือว่าแสงสะท้อนมาเพราะเขาเคลือบกันสะท้อนไว้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้พลังงานเป็นระบบ Tough Solar นะครับเรียกได้ว่าชาร์จพลังงานผ่านแสงอาทิตย์นะครับผ่านแสงไฟได้โดยตรงอายุการใช้งานแบตเตอรี่นะครับเรียกได้ว่าเป็น10 ปีเลยทีเดียวนะครับก็ใช้กันยาวๆไปเลยครับแบตนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับก็ เสื่อมก็เปลี่ยนได้นะครับไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนไม่ได้เพราะฉะนั้นความทนทาน Gshock ขึ้นชื่ออยู่แล้วแล้วโครงสร้างเจ้านี่ฮะโครงสร้างของเขานะครับเป็นคาร์บอนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นคาร์บอนที่ขึ้นตัวเรือนมาแบบเป็นโครงชิ้นเดียวเลยเพราะฉะนั้นมันจะมีความแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ทนแรงกระแทกแรงสั่นแรงเหวี่ยงได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับเนื่องจากโครงสร้างที่เป็นตัวคาร์บอนนั่นเองนะครับแล้วก็รองรับระบบ Multiband 6นะครับตั้งเวลาผ่านเสาสัญญาณอัตโนมัติด้วยกัน6ประเทศนะครับเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยตรงนี้นะครับตั้งเวลารวมถึงเขาเรียกว่าตั้ง tracking ดูข้อมูลการดำน้ำผ่านตัวสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับรองรับฟังก์ชันการดำน้ำเต็มรูปแบบนะฮะสำหรับคนที่ใช้ในการดำน้ำเขาก็มีฟังก์ชันในการ drive ได้ด้วยนะครับในการดำน้ำนะครับก็ผมไม่ลงลึกเนาะตรงนั้นนะครับเพื่อนๆกลับไปดูที่คลิปก่อนที่พูดถึงเรื่องนี้ได้นะครับว่าใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของการดำน้ำได้ยังไงบ้างนะครับบอกระดับน้ำขึ้นน้ำลงได้ด้วยสำหรับคนที่เอาไปใช้ในการดำน้ำนะครับก็นี่ฮะพอหอมปากหอมคอครับผมอยากจะชูจุดเด่นเรื่องดีไซน์มากๆเลยนะครับ เรื่องฟังก์ชันก็เพื่อนๆน่าจะรู้จากคลิปที่แล้วแล้วสนนราคาครับเพื่อนๆครับ สนนราคาผมต้องบอกเลยว่าประเทศไทยมีการนำเข้ามานะครับแต่นำเข้ามาน้อยมากแว่วๆว่ามีการนำเข้ามาแค่ประมาณ 40-50 เรือนเท่านั้นครับโดยราคาป้ายเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 40,000 บาท ราคาป้ายเปิดตัวนะอยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทเท่าที่ผมรู้มานะครับแต่ราคา resale อย่างที่เพื่อนๆรู้ครับเนื่องจากว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็น Limited Edition ต่างประเทศเท่าที่ผมเห็นราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทขึ้นไปแล้วอนาคตไม่แน่ราคาอาจจะแรงกว่านี้นะครับเป็นวัฏจักรปกติของ Limited Edition เลยครับทุกแบรนด์ไม่ใช่แค่ Gshock ครับ เวลา resale หรือว่าเวลา นำมาขายหลังจากที่ของมันเริ่มหมดไปเนี่ยตัวนี้ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นสูงนะครับหรืออาจจะลงก็ได้อันนี้ผมไม่รู้นะเป็นกลไกของตลาดนะครับถ้ามันเป็นที่ต้องการของนักสะสมหรือว่าคนที่ต้องการนำไปใช้งานเนี่ยแต่มันมีจำนวนที่น้อยลงเนี่ยแน่นอนว่าโอกาสของการที่มันผลิตจำนวนจำกัดเนี่ยหรือว่าในรุ่น Limited Edition เนี่ยก็มีโอกาสสูงมากที่ราคาจะขยับสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแนะนำนิดหนึ่งว่าสายสะสมสาย Frogman นะครับหรือคนที่ชื่นชอบเจ้าโมเดลนี้หลังจากที่ดูรีวิวแล้วช่วงแรกๆหามาเก็บไว้ได้เลยครับ มูลค่าในอนาคต ผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสสูงมากๆที่จะราคาขยับขึ้นอีกเพราะว่าต่างประเทศตอนนี้ราคาขยับสูงขึ้นแล้วนะครับถ้ามีโอกาสได้เจอในราคาในประเทศไทยนะครับที่ยังไม่สูงมากผมแนะนำ ซื้อเก็บซื้อใช้ได้ครับยังถือว่าราคาไม่สูงเท่าต่างประเทศนะตอนนี้นะครับอันนี้คือคำแนะนำแบบตรงๆเลยนะครับในฐานะนะครับ แนะนำนักสะสมหรือคนหนึ่งที่นะครับสะสม G-Shock เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะได้นะครับหรือสนใจก็สอบถามข้อมูลเข้าไปที่เพจของเราได้เพิ่มเติมนะครับยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือสอบถามโปรโมชั่นในช่วงนั้นเข้าไปได้วันนี้มาแบบเต็มอิ่มเลยครับมาให้ดูความสวยงามของเจ้า Frogman Rainbow Edition ในซีรีส์ Frogman ล่าสุดปี 2020 ครับสวยงาม เป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียวขึ้นข้อให้ดูครับก่อนจากลาฮะ นี่นะครับ นี่คือขนาดหน้าเรือนของเขาครับเพื่อนๆฮะ ใหญ่ไหม ขึ้นขนาดหน้าเรือนให้ดูนะครับ แต่เวลาขึ้นข้อนี่ต้องบอกว่าเต็มข้อเลยนะ สำหรับท่านผู้ชายนะครับผู้ชายที่ชื่นชอบนาฬิกาแบบเต็มข้อใหญ่ๆนะแล้วก็สีสันสวยวิ้งวังแบบนี้นะครับหรือ collector นักสะสมทั้งหลายผมบอกเลยว่าไปหามาเก็บไว้เลยครับเข้าคอลเลกชันของ Rainbow Edition เลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มี MTG เนาะที่เป็น Rainbow นะครับเข้าเซตได้เลยครับเพื่อนๆตัวนี้ สวยงามเลยทีเดียวครับ นะครับก็น่าเก็บสะสมอีกตัวหนึ่งทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อไปใช้งานก็ลองพิจารณาดูครับแล้วแต่ความชอบเนาะนะครับอันนี้เป็นการรีวิวให้ข้อมูลให้กับเพื่อนๆเนี่ยนะครับเอาไว้พิจารณาถึงในเรื่องข้อมูลต่างๆนะครับก็วันนี้นะครับมาเท่านี้สำหรับเจ้าตัว Rainbow Edition กับ Frogman Series ล่าสุดพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ Gshock by Gzap อย่าลืมติดตามคลิปดีของเราแล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้นะครับชมนาฬิกา Casio Gshock รุ่น Limited Edition หายากแบบนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ